ลูกสมุนเพียบเลย โอ
นี่มันจะวิ่งย้อนได้ไหมจังหวะหาง
้ย หางขาดไปเลย ผมก็ไม่ได้มองเลยนะเมื่อกี้มัวแต่มองมองมองหมา มีไซส์อยู่ไหม
ไม่มี
ฮะ
น่าจะปลากระตัวเล็กอ่ะ
เออโลได้ไหม
ได้ประมาณนั้นครับดูจาก
โลโลน่าจะได้นะดู
ไม่ถึงกัดไม่ถึงหัวเบ็ดเลยขิงเนี่ยก้นเบ็ด
ดูจากคลื่นน้ำโลก็น่าจะได้อยู่นะ
ส่งสายด้วยนะเมื่อกี้ทั้งย้อนทั้งวิ่งทั้งย้อนทั้งส่งกอไม่
เออเหยื่อเหยื่อมันใหญ่ด้วยไง
มันมีทางเดินเลย
อืมมีเป็นช่วงๆไม่ได้มีไม่ไม่ได้มียาวนะ มีเป็นช่วงๆช่วงๆนั่นนะ
เดินก็พกเหยื่อเยอะหน่อย
เออ โอ้ยอื้อหือ
เป้าเสาไฟเนี่ย
อืมพอบอกตุ้มหน่อยที่เงียบนานแล้วไอ้สัตว์เอาเลยเว้ย
มันก็ตื่น
เหยื่ออะไรไม่รู้ เพิ่งตื่นหรือเปล่า
อยากจะเข้า อยากจับ
<laughs> อุ๊บ โอ้ย
จังหวะน็อก พอดีเลย
เออ
เสียนวืด เสียนวืด
<laughs>
เอ้ย
นั่งนั่งวัดไม่ถนัดเหรอต้องยืนเหรอ
ไม่เมื่อกี้น้องมันหลุดมือครับ
อ๋อ น้ำรุนมือพอดี
น้องหลุดมือพอดีเลยเมื่อกี้
โอ้โห
กอกอมาจังหวะน้องน้องหลุดมือโอ้
โอ้โหเสียจังหวะเลยมันมันเลยไม่มีแรงวัด เพราะเหยื่อไอ้นี่มันต้องวัดแรงด้วยเหยื่อมันใหญ่ โอ้ยเสียจังหวะเลย
สะบัด
แล้วจะได้ตัวเด็กนะเลยเขาบอก
เลยนะครับ
ใส่ เอา เอาสักทีเอาสักทีเอาหลุด อาจารย์วันนี้อะไรเนี่ย
คุณได้ดึงสองครั้งแล้วนะฮะ
เต็มข้อเลยนะเมื่อกี้อ่ะ โอ้ย
สี่ตัวแล้ว
อะไรของมันวะ
ใส่เต็มข้อเลยเมื่อกี้อ่ะ
เออ สี่ตัวแล้วนะเราอ่ะ จะเอาปลาไหมเนี่ย
อุ้ยตาย
คลิป คลิปคลิปหลุดคลิปขาดคนดูเยอะ
ได้ปลาเขาอิจฉาใช่ไหม
เออ คลิปหลุดคลิปขาดคนดูเยอะ อืมรถจอดเต็มเลยเปิดบุฟเฟ่แน่เลย เพราะวันปกติไม่ค่อยมีรถ
จะลงเรือไปตกหรือเปล่า จะลงเรือไปอีกขึ้นไปก่อน
เออ ก็มีสิทธิ์ มาลงเรือตรงนี้นะแล้วก็ต่อ อุ้ย พลาดไอ้นี่พลาดท่อ
ผมก็ตกใจอยู่
จังหวะมันพลาดท่อพอดี โอ้โห
อืมเยี่ยม
อืม เอ้า ตั้งงั้น โอ้ใหญ่ด้วย ช่อน ช่อนใหญ่ด้วย รีบซ้อนเร็วรีบซ้อนเร็วโอ้โห
โอ้ไม่ส่งสายเลย ซัดเลย
ปั๊บเลย
รู้แล้ว
ทันที
โหลขวาแน่นอน
<laughs> อ้วนอยู่ตัวนี้
มุดเกือบ ลืมแล้ว
เหยื่อลงปุ๊บปั๊บทันทีเลย <laughs>
รบดิ
<laughs> ไม่กลัวเลย
เปลี่ยนนี่ยังไงเลยกัน ย้อนขึ้นไปเรื่องทอ
<laughs>
อืม
ปุ๊บอื้อหืออื้อหือแน่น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  แน่นแน่น เข้าไหมเนี่ย
ออกมา
ออกแล้ว
อุ้ยหลุด
โอ้หลุด
อุ้ย
อะไรเนี่ยวันนี้
อุ้ยย้ำแล้วนะพี่
เออ ไอ้เหี้ยหย่อนตอนเข้าเสานิดเดียวเอง
ผมปล่อยไงกลัวมันอ้อมซ้ายก็นี่ไงมัน
ไซส์ไซส์สามได้ไหม
ประมาณนั้น
เออ
อืม
เห็นมันมันเหมือนพาดเสาอยู่เหมือนกันเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับ
เหมือนพาดเสาเนี่ยนะพอพอหย่อนนิดเดียวมันหลุดเลยหาเลย
ฉลาดมันออกมานี่แล้วพุ่งปี๊ดไปเลย
เพิ่งเพิ่งเห็นอยู่นี่แหละเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เออพุ่งไปเลยพอมันรู้ตัวพุ่งเลยดูดิเบรกมันไม่ใช่เบาๆนะเบรกแล้วมือดึง
เออ อะไรวะ วันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ถามหน่อยว่าดึงไปโดนเออไม่ได้ดึงเนี่ยกัดอีกบ่เที่ยวอ่ะ
<laughs> สามเลยอะ
นั่น มันไม่ฉลับเข้าในมันออกนอก
<laughs>
เยี่ยมมาเลย
เต่ากระโดด
โดนน้ำทีแรกขึ้นเลย
<laughs> โดดโดดข้ามท่อไปเลย
นี่ อย่านะอย่านะ มันเหลือแค่นี้ก็ดึงรุด
เอาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย กัดดุซะด้วย กัดสองทีเลยนะไอ้ห่า
ปุ๊บปุ๊บ
เออ เขินไปแล้วมั้งนะจะเอาอีกไหมเนี่ย
เห็นไหม
กัดสองทีไม่โดนเขินไปแล้วมั้ง
ขาดจริงแล้ว
ขาดจริงด้วย เบรกแน่น
อืม
เบรกแน่นจัด <laughs>
อะไรของมึงวะ
เบรกแน่นจัด เออ
มาตรฐาน
<laughs>
มันย้ำอ่ะมันเอาอีกอ่ะ
ขาดไปเกินไป เดี๋ยวขาดเดี๋ยวเกิน
ที่คุยอ่ะที่มันคุยคุยอ่ะ
<laughs> อืม
ที่มันเข้าเสาเมื่อกี้แน่เลยอ่ะ
เออไม่ได้เช็คอะ
ผมเช็คให้ใกล้ๆไว้ด้วย
ไม่แน่วนมาวนมาอีกรอบอาจจะเอาอีกนะเนี่ย แถวนี้มันชอบกัดดีตอนเย็นๆอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่เข้า
มีตอนเช้าก็ไม่เอาอะมากัดตอนเย็นแถวเนี้ย มาตอนเช้าเงียบกิ๊บ ตอนเย็นที่ไล่แนวไปแม่งกัดสามตัวเลยนะ โอ้โห จังหวะพลาดกิ่งพอดีเลยฮะ
กิ่งไม้
ย้ำย้ำย้ำจังหวะมันพลาดกิ่งไม้พอดีเลย
มีการส่งสายด้วย
<laughs>
ส่งนึกว่ากบย่าง นึกว่ากบย่าง
เอาย้ำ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 
ให้ยับเข้าไปผมมานะ คือไม่ถนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหัวให้ สะใจเย็นส่งสายพลาดกิ่งไม้พอดีเลย เอาเว้ย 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 <laughs> โอ้โห เอาสักทีเอาสักที
ออกไม่เป็นไรเอาช้อนเถอะ
ขอบคุณมากที่ล่ะ
อู้ เออก็ยังดี
ก็ก็ยังดียังถือเป็นชะโด <laughs> ยังถือเป็นชะโด
เกือบมันทำปลาช่อนตัวมันได้
เออ
หลุดพอดี
โอ้ยน่าจะรุ่นเดียวกันไซส์เดียวกันเลยกับปลาช่อน
เออ <laughs> ใส่เดียวกันเลย
นี่หลุดเลยให้วางปุ๊บหลุดปั๊บเลย
เออโอ้ขนาดวัดปังนะเนี่ยยังหลุดอีกเหรอ โอ้โห
ซ้ำด้วยนะเมื่อกี้อ่ะ
อะไร เบ็ดมีปัญหาแล้วเนี่ย
<laughs> ผมว่าใช่อ่ะ
<laughs> ตัวเบ็ดมีปัญหาแล้วเนี่ย มันโค้งไม่พอหรือเปล่าวะตัวเบ็ดโค้ง
ไม่รู้เหมือนกัน
ท้องโค้งไม่พอหรือเปล่า
อันนี้ซองเดียวกันด้วยนะเบ็ดซองเดียวกันแต่ไอตัวที่ขาดอ่ะเป็นเบ็ดของของใจใจใจร้ายอ่ะครับ
อืมอืม อะไรอ
อันนั้นน่าจะแปดโอหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออเออ เออใจร้ายเจ็ดเจ็ดโอมั้งอืมใจร้ายเจ็ดโอ
เจ็ดโอไหม ของใจร้ายที่ขาด
มีตัวเนี่ย ยิงมาก่อนตอนตอนนี้มันคึมๆกว่าเนี้ยมีตัวประจำอย่างเงี้ย นี่มันยังโล่งไปเยอะ ตรงนี้มีตัวใหญ่อยู่นะวันนั้นกัดน้าเอไม่โดน น้าเอมันเดินตีกันไม่โดน มีตัวใหญ่อยู่ เอาแล้ว <laughs> วืดวืด <laughs> เอาไหมเอาไหม
ไม่ไม่รู้ ไม่ทันไม่ทัน
ยังไม่เลยช่องยังไม่เลยช่องยังมีโอกาสอยู่วันนี้ปลามันดุอยู่
เดี๋ยวเข้าไป
มีโอกาสซ้ำอยู่
โอ้ยไปแล้วเรดาร์เพี้ยนไปแล้ว เออนั่นละนั่นละ
สวย
เดี๋ยวมา สงสารดินนึงเนี่ยสปากัด
อีกทีย้ำอีกที
มันหอดช็อก
<laughs> สวย โอ้โห เราซ้ำช้าไปหน่อย ถ้าถ้า
มันซ้ำช้าไป
เออช้าไปหน่อยซ้ำช้าไปหน่อย ถ้าถ้าซ้ำต่อเนื่องมันเอาอยู่แล้ว เว้นนานไปนิดเว้นระยะนานไปหน่อย
เหยื่อที่ไม่เตือนเลยเมื่อกี้ ทำไม เหยื่อที่ดูไม่เป็น
เหยื่อธรรมดาใช้ไม่เป็นต้องโม
เราฟังไป
โอ้โห เนียนกริปเอาแล้วอุ้ย โอ้โห
มาขวาพี่ มาทางขวากับ
สวย โอ้โห จะรอดอยู่แล้ว <laughs> เข้าอย่างเนียนอ่ะ เหมือนมาทางขวาว่ะเหมือนมาทางซุ้มขวานี่ว่ะ
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, checking out on the prison bus. And this is it, the apocalypse. Whoa, I'm